ซึ่งผู้ที่ตายไปแล้วนั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณอันสูงส่ง เป็นผู้ที่มีพระคุณอันมากยิ่งเปรียบ เสมือนว่าไม่มีใครหรือไม่มีอะไรจะเทียบเราได้ นั่นก็คือการส่งกองบุญไปถึงคุณแม่บุหลัน แก้วพรหม ซึ่งได้จากโลกมนุษย์ จะไปผุดไปเกิดในภพภูมิต่อไป การตายของคนก็ดีสัตว์ทุกชนิดญาติโยม เหมือนกันย้ายที่อยู่ แต่เมื่อย้ายการย้ายที่อยู่มีชีวิตอยู่จะรู้ได้ว่า ย้ายจากหนองกี่ไปอยู่บุรีรัมย์ไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่กรุงเทพไม่รู้หมดโยม แต่แม่บุหลันนั้นย้ายสถานที่อยู่จากโลกมนุษย์ไปอีกภพภูมินั้นไม่รู้ ไม่รู้ว่าวิญญาณของคุณแม่จะอยู่ในภพภูมิใด แต่ว่ามีไหมหลวงพ่อมี มีมีเกิดก็ต้องมีตาย ตายแล้วต้องไปเกิดอีก ถ้าแม่บุหลันไม่ไปเกิดอีกเราไม่ต้องทำบุญอุทิศเลย เพราะฉะนั้นการเกิดของแม่บุหลันในภพภูมิต่อไปนั้น เราไม่รู้ถึงใช้หลักของพระสัพพัญญูสัมมา สัมพุทธเจ้าว่า โลกมนุษย์มี สวรรค์มี พรหมมี เทวดามี ใจของญาติของโยมผู้เป็นบุตรธิดาซึ่งมีรายนามต่อไปนี้อยากให้คุณแม่บุหลันนั้น ไปสู่ภพภูมิที่ดี ก็คือภพภูมิที่เรียกว่าสุคติภูมิ โยมสังเกตว่าคุณพ่อมัคคทายกพ่อโฮมนี่เป็นผู้นำทางศาสนา ในนามฆราวาส ขอให้บุญส่วนนี้ถึงแก่แม่บุหลันนี่พาลูกพาหลานว่า เออสวรรค์และนิพพาน เอออันนี้คือความปรารถนาของโยมเจ้าภาพ ซึ่งวันนี้คณะเจ้าภาพมีคุณยาย นารี ปิดทองถือบ่พอ บ่ถือกระบอกเด้ออาตมากตาบดีคือกันเด้ เด้ คุณยายนารีปิดกองเห็นบ่ น้องสาว นายบัวผันนางสมศรีแก้วพรหม บุตรชายสะใภ้ นางสารี นางทองเลื่อนวรโคตร บุตรสาวและบุตรเขยนายบุญกิน บุญทิน เอ้ยนายปีชา นามสกุลว่า ว่าอย่างนกอะไร จิ๊บติ จิ๊บพงติ โอ้ หลายคนหลายนามสกุลตัวนี้ไหม เออบุตรชายนางกำปั่นนายบุญลักษณ์ แกนลาแทนนา โอ้ลงพิมพ์นี่ต้องเห็นใส่หัวทหารเด้อลงพิมพ์ไว้บ้านี่ เออ หลวงพ่อกตาบดีเพราะบุตรหลานทุกท่านทุกคนได้มารำลึก นึกถึงบุญและคุณของ คุณแม่บุหลันผู้ที่ลาโลกนี้ไปสู่ปรโลกหน้า ญาติโยมทั้งหลายท่านทั้งหลายเป็นนักปราชญ์บัณฑิตอยู่ใกล้ผู้ที่เป็นปราชญ์โดยเฉพาะท่านอาจารย์มหาเนาะ เออ เป็นนักปราชญ์ที่ให้ญาติโยมได้พึ่งใบบุญของท่านท่านเทศนาธรรมจบประโยคเก้า เออท่านเป็นด็อกเตอร์นี่จบปริญญาเอก เออแล้วก็เป็นผู้อำนวยการ เอออะไรต่างๆที่ญาติโยมทราบกันดีนั้นคือผู้รู้ ผู้รู้นักปราชญ์บัณฑิตญาติโยมเหมือน เหมือนแมลงผึ้ง หรือพญาผึ้งโยม ได้นำญาตินำโยมนำฝูงนำคณะไปสู่ที่ดีๆแนะนำในสิ่งดี เออและให้รู้ให้เข้าใจในสิ่งที่ควรรู้ เพราะฉะนั้นญาติโยมวิญญาณของคุณแม่บุหลันนี่ตายไปแล้วไปไหน อันนี้อาตมาเกิดที่แรกไม่รู้ว่าอยู่ที่ใดแต่หลักของพุทธศาสนานั้นตายแล้วจะต้องไปเกิดอีกตราบใดที่ยัง อาสวะกิเลสยังมีอยู่คือโลภโกรธหลงนี่มีในจิตนิสัยของเรา ท่านทั้งหลายมีเงินพันล้านร้อยล้านไม่สามารถจะนำไปได้คุณพ่อคุณแม่เรารู้อยู่แก่ใจแต่ทำไมต้องหาล่ะ หาเพราะต้องใช้โยม เออถ้าไม่มีเงินตื่นขึ้นมาใช้เงินปัจจุบันนี้โยม อย่างน้อยซื้ออาหารหวานข้าว เออซื้อกับข้าวใส่บาตรนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเงินทองของเขาที่พวกเราอุตสาหาชั่วชีวิตนี้ไม่สามารถจะติดตัวตามไปในภพหน้าได้แต่บุคคลที่ผู้ฉลาดโยม เปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกก็คือแก้วแหวนเงินทองสิ่งของต่างๆนี้โดยเฉพาะลูกหลานของแม่อาบุหลันแก้วพรหมนี่ฉลาดฉลาดว่าหลังจากคุณแม่ไปแล้ว เราจะส่งข้าวส่งอาหารส่งเงินส่งทองไปไม่ได้ แต่เราแปลสภาพจากของวัตถุทายทานเหล่านี้ของหยาบให้เป็นของละเอียดโดยการของละเอียดก็คือการให้ทาน ทานวันนี้มีสองประเภทโยมหนึ่งเขาเรียกอมิสทาน อมิสทานคือข้าวของเงินทอง เออที่มาแปลสภาพเป็นอาหารให้พระได้ฉันให้โยมได้รับประทาน และเป็นสังฆทานที่โยมวางต่างหากอยู่นี้เขาเรียกว่าแปลสภาพมัน แปลจากของหยาบเป็นของทิพย์ทิพย์ยังไงหลวงพ่อ เมื่อเราถวายหรือให้คนที่มีศีลไปไม่ว่าจะพระโยมก็แล้วแต่มีศีลห้าศีลแปดโยม มันจะเป็นของทิพย์ในทันทีบัดดล เพราะคนเหล่านั้นถือใจสะอาดศีลบริสุทธิ์โยม ฉะนั้นการทำบุญถึงมีการรักษาศีลก่อน สมาทานศีลก่อนเหมือนกันกินข้าวหรือทานอาหารนะโยมเด้อต้องล้างจานล้างช้อนล้างมือก่อนก่อนที่ทานอาหารเช่นเช่นเดียวกัน จิตของเรามีโลภโกรธหลงอยู่ในจิตสันดานแต่ถ้าเราชำระออกชั่วขณะหนึ่ง ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นก็มีอานิสงส์อานิสงส์คืออะไรหลวงพ่อ อานิสงส์คือสิ่งที่มาเกิดขึ้นจิตใจของเรากายของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้โยมญาติผู้เป็นลูกหลานฉลาดมาก เพราะเวลาเป็นก็รักษากายเลี้ยงกายของคุณแม่เอาไว้ไม่ให้ลำบากตากตามหนาวก็หาผ้าให้แม่ห่ม เออร้อนก็หาพัดลมมาให้แม่เออได้เย็นแต่เมื่อตายไปแล้วสิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถทำได้ จึงแปลสภาพของที่เป็นวัตถุทานนี้เป็นของทิพย์ให้คุณแม่ ได้เสวยในสัมปรายภพภพภูมิภาคกะเบื้องหน้าการจากลาของคุณแม่โบราณนั้นไม่มีใครปรารถนา จะช้าหรือเร็วนั้นเราก็ต้องทำบุญหาอยู่ดีนี่คือบุญ กตัญญูกตเวทีเฉกเช่นพิธีกรกล่าวข้างต้นอาตมาก็ฟังอยู่คุณพ่อโฮมยิ่งเป็นนักปราชญ์เออสิ่งในฉลาดที่แนะนำลูกหลานท่านก็บอกไปโยม ฉะนั้นการทำโมทิศให้หรืออุทิศหานี้ก็เพราะว่าวิญญาณของแม่นั้นอยู่ภพภูมิใด ก็แล้วแต่เราจะต้องเชิญ เจริญพรบอกกล่าวถึงเจ้าที่เจ้าทางพระอินทร์พระพรหมยมพิบาลเท่าจตุโลกบาลแล้วแต่ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ให้ได้รับทราบการทำบุญของคุณลูกคุณหลานแม่โบราณครั้งนี้ให้ถึงวิญญาณนั้น เมื่อวิญญาณได้มาอนุโมทนาแล้วบุญที่เราอุทิศให้ย่อมสำเร็จแก่คุณแม่และเปลี่ยนภพภูมิถ้าตกนรกก็ขึ้นสู่สวรรค์โยม เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นต้องทำ คือหน้าที่นี่ละโยม ฉะนั้นอาตมาภาพได้อัญเชิญเอาสุภาษิตของพระพุทธเจ้าว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตมังคณพุทธมังแปลและหมายความว่า บุตรและธิดาทั้งหลายถือว่ามารดาบิดาพรหม พรหม ซึ่งมีรูปปั้นอยู่สี่หน้าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาโยมรู้คือตอบแทนพระคุณแม่พระคุณพ่อเปรียบเสมือนพระพรหมเอาละสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพที่บรรยายส่วนตัวอานิสงส์ไปมากกว่านี้จิตของญาติโยมมีเกียรติเราจะฟังเทศเสียงเพราะเขตนี้หรืออำเภอเรานี้โดยมากเราจะฟังพระเทศปุจฉาอาตมายินดีด้วยโดยเฉพาะอาตมาชอบฟังโยมปุจฉาวิสัชนาสาระประโยชน์เนื้อหาสาระแน่น เออไม่เหมือนกับเทศเสียงโยมแต่เป็นธรรมะที่เคลือบแฝงด้วยบุคลาธิฐาน บุคลาธิฐานคืออะไรบุคลาธิฐานคือเอาบุคคลเป็นที่ตั้งโยม เปรียบเทียบเป็นนิทานเหมือนหมอลำมีพระเอกนางเอกตัวโกงโนไม่เย ก็ว่าเทศละคร เออแต่ก็มีสาระอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่คนจะไปติดอยู่ที่เสียงนะโยมเนอะ เออจะไปติดอยู่ที่รูปจะไปติดโยม ตั้งกี่หลวงพ่อดังต้องดำบ่อยู่นี่โอ้ยนุ่มแน่นนี่เนาะพระเยโฮมเนาะ เออพ่อใหญ่กับนุ่มกว่านี้แม่ใหญ่มาบวกไข่กับสาวกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงเห็นหน้ากันหลายปีโอ้ผมก็งอกหัวกะล้าน น้องไม่ใช่ เออเสียงกะลา บ้านเราเป็นธรรมดาโยมเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเสียงก็สักว่าแต่เสียง ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาโยมเออรูปก็สักว่ารูปวันนี้สวยแต่วันหน้าโศก แน่นอนโยม ความสวยความรวยไม่แน่นอนแต่ความดีมั่นคงถาวรถึงชาติหน้า ฉะนั้นอาตมาภาพจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณท่านเทศน์วันนี้